Learn Thai Happy hello everyone, this is Learn Thai Happily with Me Spang. In this video you are going to learn about how to translate never in 24 Thai sentences. Firstly, never in Thai means my ไม่เคยไม่เคย is placed before the main verb of a sentence. You can learn how to translate ไม่เคย in Thai sentences. ฉันไม่เคยดื่มคนเดียวฉันไม่เคยดื่มคนเดียวฉันไม่เคยดื่ม means I never drink คนเดียว means alone. เขาไม่เคยสนใจสิ่งที่ครูพูดเขา ไม่เคยสนใจสิ่งที่ครูพูดเขาไม่เคยสนใจ means he never pays attention สิ่งที่ครูพูด means to what a teacher says คุณไม่เคยป่วยคุณไม่เคยป่วยคุณไม่เคย means you are never ป่วย means sick next ไม่เคย bla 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 เลย ไม่เคยบลาบลาบลาเลยเลย is a particle that placed at the end of a sentence to indicate the past tense or present perfect tense. You can learn how to say ไม่เคยเลย from these examples. ฉันไม่เคยเห็นคุณเลยฉันไม่เคยเห็นคุณเลยฉันไม่เคย means I never เห็นคุณเลย means even saw you เธอไม่เคยร้องเพลงกับเขาเลยเธอไม่เคยร้องเพลงกับเขาเลยเธอไม่เคยร้องเพลง means she has never sung a song กับเขาเลย means with him ฉันไม่เคยคิดว่าเราจะจบลงแบบนี้เลย ฉันไม่เคยคิดว่าเราจะจบลงแบบนี้เลยฉันไม่เคยคิดว่า Miss I never thought เราจะจบลง Miss we would end up แบบนี้เลย Miss like this Next ไม่เคย bla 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 มาก่อนไม่เคย bla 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 มาก่อน ไม่เคย always means never in English มาก่อน means before มาก่อน is a particle that placed at the end of a sentence to indicate the present perfect tense so you can learn how to translate ไม่เคยมาก่อน from these examples ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ฉันไม่เคยเห็น means I've never seen อะไรแบบนี้มาก่อน means anything like this before เธอไม่เคยคุยกับเขามาก่อนเธอไม่เคยคุยกับเขามาก่อนเธอไม่เคยคุย means she's never talked กับเขามาก่อน means with him before คุณไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อน คุณไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อนคุณไม่เคย means you've never เรียนภาษาไทยมาก่อน means learn Thai before. The another t i m i meaning of never is ไม่มีวันไม่มีวันไม่มีวัน is always placed before the main verb of a sentence like ไม่เคย ไม่มีวัน is used to indicate the future tense. You can learn how to translate ไม่มี one blah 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 from these examples. เราจะไม่มีวันติดต่อกันเราจะไม่มีวันติดต่อกันเราจะไม่มีวัน means we will never be ติดต่อกัน means in contact with each other. ฉันจะไม่มีวัน ปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นฉันจะไม่มีวันปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นฉันจะไม่มีวันปล่อยให้ means I will never let สิ่งนั้นเกิดขึ้น means that happen คุณจะไม่มีวันรู้จนกว่าคุณจะไปคุณจะไม่มีวันรู้จนกว่าคุณจะไป คุณจะไม่มีวันรู้ means you will never know จนกว่าคุณจะไป means until you go ไม่ blah blah b l a อีกแล้วไม่ blah blah b l a อีกแล้วอีกแล้ว means again but อีกแล้ว in this context is a particle that placed at the end of a sentence to indicate the future tense you can learn how to say ไม่อีกแล้ว from them ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทิ้งคุณอีกแล้วฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทิ้งคุณอีกแล้วฉันสัญญาว่า means I promise you ฉันจะไม่ทิ้งคุณอีกแล้ว means I will never leave you ฉันจะไม่เห็นเขาอีกแล้ว ฉันจะไม่เห็นเขาอีกแล้วฉันจะไม่ means I will never เห็นเขาอีกแล้ว means see him คุณจะไม่อยู่คนเดียวอีกแล้วคุณจะไม่อยู่คนเดียวอีกแล้วคุณจะไม่ means you will never อยู่คนเดียวอีกแล้ว means be alone next ไม่ blah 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 อีกต่อไปไม่บลาบลาบลาอีกต่อไปอีกต่อไป means anymore in English อีกต่อไป is a particle that placed at the end of a sentence too and is used to indicate the future tense ฉันจะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไปฉันจะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไปฉันจะไม่ means I'll never ทำร้ายคุณอีกต่อไป Miss hurt you ฉันจะไม่ลืมประสบการณ์นี้อีกต่อไปฉันจะไม่ลืมประสบการณ์นี้อีกต่อไปฉันจะไม่ลืม Miss I've never forget ประสบการณ์นี้อีกต่อไป Miss this experience บางทีเขาอาจจะไม่มีชื่อเสียงอีกต่อไป บางทีเขาอาจจะไม่มีชื่อเสียงอีกต่อไปบางที means perhaps เขาอาจจะไม่มี means he will never become ชื่อเสียงอีกต่อไป means famous ไม่ bla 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 แน่นอนไม่ bla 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 แน่นอนแน่นอน means to be absolute or to be sure in English แน่นอน is a particle that placed at the end of a sentence to indicate the future tense t o มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนมันจะไม่ m n s it will never เกิดขึ้นแน่นอน means happen ฉันจะไม่โกหกคุณแน่นอนฉันจะไม่โกหกคุณแน่นอน ฉันจะไม่ miss I'll never โกหกคุณแน่นอน miss Lie to you ฉันจะไม่ลืมความเมตตาของคุณตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่แน่นอนฉันจะไม่ลืมความเมตตาของคุณตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่แน่นอนฉันจะไม่ลืมความเมตตาของคุณ miss i'll never forget your kindness ta ti with you nanon means as long as life and the last time meaning of never is ya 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 is always placed at the beginning of a sentence without a subject you can learn how to use ya from these examples อย่าล้มเลิกความฝันของคุณปาฏิหาริ์เกิดขึ้นได้ทุกวันอย่าล้มเลิกความฝันของคุณปาฏิหาริ์เกิดขึ้นได้ทุกวันอย่าล้มเลิกความฝันของคุณ Miss Never give up your dreams ปาฏิหาริ์เกิดขึ้นได้ทุกวัน Miss Miracles happen every day อย่าสิ้นหวังอย่าสิ้นหวัง อย่า means never สิ้นหวัง means give up hope อย่าตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาอย่าตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาอย่าตัดสินคน means never judge people จากรูปร่างหน้าตา means by their appearance alright these are eight ways to translate never in the t h a i sentences If you have any questions about them and you want to know more, you can leave your question in the comment too. I will answer your question and give you more examples to understand more about them. Or if you would like to learn other topics about the Thai language or Thai culture, Thai people, or everything in Thailand, you can leave your suggestion in the comment too. I will be your suggestion to make a video and teach you here or other platforms that I can do. So, it's easy to learn Thai with me. Just subscribe my channel, Learn Thai Happily with me, Kru Stang. And don't forget to hit the bell icon for getting the notification of my future videos. I will post them from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me almost every day. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับย